ช่วงนี้เรามาพูดคุยกันต่อครับ เรื่องบทบาทและภารกิจของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรครับ รวมถึงแนวทางป้องกันและปราบปรามการทุจริตของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรวันนี้เรามาพูดคุยกับท่านว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาพัทธ์สุขนันท์เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรครับ
ครับ
ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ครับท่านครับบทบาทและภารกิจของทางสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับบทบาทหลักก็จะเป็นการสนับสนุนงานของสภาผู้แทนราษฎรและรัฐสภานะครับ ในส่วนของ การสนับสนุนการตรากฎหมายนะครับ การตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดินการพิจารณาให้ความเห็นชอบต่างๆตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดครับแล้วก็ เป็นการสนับสนุนบทบาทภารกิจตามรัฐธรรมนูญกฎหมายและข้อบังคับการประชุมสภาและข้อบังคับการประชุม รัฐสภาครับครับก็จะอยู่ในกรอบนี้ครับส่วนในสำนักงานเราก็จะมีพรบ ระเบียบบริหารราชการฝ่ายรัฐสภานะครับพ.ศ. 2554 ที่รองรับการปฏิบัติงานเป็นส่วนหนึ่งเป็นแพร่งของฝ่ายนิติบัญญัติครับ
ครับ
เราเป็นฝ่ายเลขานุการของฝ่ายนิติบัญญัติของสภาผู้แทนราษฎรและรัฐสภาส่วนของวุฒิสภานี่จะมีสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาแยกไปอีกส่วนหนึ่งต่างหากครับ
ครับ ก็คือเป็นการทำงานของฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ
ครับ
แยกย่อยกันออกมาเป็นของฝั่งสภาผู้แทนราษฎรครับ ท่านครับ แนวทางการป้องกันและปราบปรามการทุจริตของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนี้มีรายละเอียดอย่างไรครับท่านฮะ
ครับ ก็เริ่มตั้งแต่เวลามีการลงนามรับรองคำรับรองปฏิบัติราชการครับเลขาทุกคนก็จะต้องมีประกาศเจตจำนงสุจริตในการบริหารราชการของสำนักงานครับเป็นประกาศของสำนักงานออกมารองรับแล้วก็เป็นบทบาทที่ทุกคนจะต้องขับเคลื่อนร่วมกันในการดำเนินการนะครับเรามีค่านิยมขององค์การก็คือ
ครับ ครับ
มีจิตบริการสมานสามัคคีมีวินัยใจสัตย์ซื่อถือหลักพอเพียงครับ สิ่งต่างๆที่อยู่ในนี้ก็เป็นนามธรรมที่บุคลากรของสำนักงานจะต้องร่วมกันขับเคลื่อน สำนักงานมีแผนงานนะครับที่เกี่ยวกับการป้องกันเกี่ยวกับการทุจริตนะครับมีแผนปฏิบัติราชการแผนงานที่รองรับแล้วก็แผนบริหารความเสี่ยงที่ป้องกันการทุจริตครับจะสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของสำนักงานนะครับสำนักงานเลขาธิการลองเข้าไปในส่วนของคุณธรรมและความโปร่งใสครับ
ครับ อืม
ในนั้นจะ
ครับ
มี เขียนเล่าความเป็นมาแล้วก็แนวทางเริ่มตั้งแต่การกำหนด ภารกิจการกำหนดวิสัยทัศน์การกำหนดข้อตกลงร่วมกันที่จะไม่ป้องกันการทุจริตต่างๆที่จะเกิดขึ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรของสำนักงานครับ
ครับ
ครับแล้วก็มีในนั้นก็จะมีด้วยนะครับถ้าท่านมีข้อสงสัยก็ท่านก็สามารถจะมีข้อร้องเรียนครับในเว็บไซต์ท่านสามารถจะเสนอว่ามีข้อใดที่ท่านเป็นห่วงจะมีการทุจริตเกิดขึ้นก็ร้องเรียนก็จะมีการดำเนินการตรวจสอบในส่วนของสำนักงานครับครับ
ครับ
ครับ
ซึ่งก็เท่ากับว่าเรามีแนวทางในการจัดการเรื่องร้องเรียนการทุจริตแล้วก็ประพฤติมิชอบเป็นระบบแล้วก็กระบวนการแล้วก็มีตัวชี้วัดอย่างเป็นทางการด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับเราจะมีรายงานตลอดเลยครับว่าเพราะว่ามีการร้องเรียนเรื่องการ คืออาจจะไม่ใช่เฉพาะเรื่องรับสินบนอาจไม่มีเรื่องการทุจริตในลักษณะต่างๆการขัดกันแห่งผลประโยชน์การใช้อำนาจหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นี่ก็สามารถจะร้องเรียนมาตรวจสอบได้นะครับ
ครับ อืม
บางคำร้องก็อาจจะมีท่านที่ไปเสนอที่สำนักงานปปชนะครับ
ครับ
ครับ
เพราะว่าสภานี่ค่อนข้างจะอยู่ในระ ถูกตรวจสอบง่ายนะครับโดยเฉพาะท่านสมาชิกท่านจะรับข้อมูลจากประชาชน
ครับ
มีคำกล่าวกันนะครับมีท่าน สมาชิกท่านกล่าวว่าถ้าทำอะไรสำลียังไม่ตกถึงพื้นก็ทราบกันหมดทั้งสำนักงานแล้วนะครับครับเขาก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับครับ
โอ้ ครับ ครับ
อืม
ก็เห็นว่ามีช่องทางร้องเรียนหรือว่าร้องทุกข์เนี่ยหลากหลายช่องทางไม่ว่าจะมาด้วยตนเองที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
call center ก็มีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมีครับมีไม่มีร้องได้กับบางครั้งก็มีไปร้องที่ทำเนียบก็มีนะครับ
โอ
ทำเนียบ้ก็ส่งเรื่องร้องเรียนมาให้สำนักงานตรวจสอบครับบางท่านก็ไปร้องที่ทำเนียบก็มีครับ
อืม ครับ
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 ครับก็มีการ
ครับมีหลายช่องทางครับครับ
อืมครับมีหลายช่องทางในการรับเรื่องเรียนเรื่องร้องเรียนทางทุจริตแล้วก็ประพฤติมิชอบและจัดการกันยังไงฮะเรื่องร้องเรียนเยอะกันขนาดนี้ฮะมีระบบระเบียบกันยังไงไหมฮะเนี่ย
ครับ นี่ครับเราก็จะมีคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงนะครับถ้ามีมูลก็เป็นคณะกรรมการสอบสวนวินัยนะครับถ้าเป็นความผิดทางอาญา ก็จะเสนอให้ดำเนินการทางอาญานะครับแล้วก็ ส่งคำร้องถ้าเป็นเรื่องต่างๆก็อาจจะมีผู้ร้องปปชอาจจะร้องให้มาตรวจตัวผมเองก็โดนร้องอยู่นะครับ
อ๋อ
ครับ
ครับ
อืม
เพราะผมเลยเรื่องตรวจรับสภาเนี่ย
อ๋อครับ
มีอดีตสมาชิกท่านไปร้องตรวจสอบผมประมาณน่าจะเกือบ10คำร้องแล้วนะครับท่าน
ครับ
ครับ
ในข้อหาว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ให้ผู้รับจ้างครับผม
อืม
อืม
ซึ่งก็ รอการชี้แจงอยู่ครับ
ครับโอ้
ครับ
เลขาท่านก่อนผมก็มีโดนร้องเหมือนกันครับ
ครับ
เกี่ยวกับกระบวนการ
อืม
ก่อสร้างสภาครับ
อืม
ครับ
ครับก็เป็นเรื่องของการสืบสวนข้อเท็จจริงนะครับสอบสวนอะไรกันต่างๆเพื่อหาข้อยุติในเรื่องนี้นะครับพูดถึงเรื่องของการไต่สวนสอบหาข้อเท็จจริงอันนี้เขาดำเนินการลับไหมฮะหรือยังไงฮะ
ก็เป็นกระบวนการภายในครับ
ครับ
ครับเป็นกระบวนการภายใน
ครับ
อืม
เพราะว่าเราต้องเคารพสิทธิ์
ครับ
ของผู้ที่ถูกร้องเพราะรัฐธรรมนูญก็รับรองสิทธิ์ว่าเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับครับก็ในกระบวนการตรวจสอบก็ส่วนมากจะเป็นการ
ครับอืม
ดำเนินการภายในจนกว่าจะมีมูลก็เหมือนกับปปชครับ
อ๋อ
ครับ
ปปช
ครับ
ถ้าสมมติร้องไปก็ยังตรวจสอบถ้ามีมูลปปชชี้ว่ามีมูลเนี่ยสมมติของผมเนี่ยปปชชี้ว่ามีมูลเนี่ยผมต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ครับ ครับ
อืม
ต้องให้เลขาท่านใหม่มาครับ
อ๋อ
ครับ
กระบวนการมันจะเป็นลักษณะแบบนั้นครับแต่ของเราเนี่ยในเบื้องต้นเราจะมีสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ดำเนินการทางวินัย
ครับ ฮะ
เรามีคณะกรรมการกลที่จะคอยตรวจสอบกระบวนการลงโทษต่างๆว่าถูกต้องหรือไม่ครับแล้วก็มีคณะกรรมการอุทธรณ์ร้องทุกข์
ครับ
ครับ
ในส่วนของงานบริหารงานบุคคลครับในส่วนนั้นครับ
อืมครับก็คือให้ความเป็นธรรมทุกด้านนะครับเรื่องของการไต่สวนหาข้อเท็จจริงเนี่ยก็ดำเนินการเป็นการลับแล้วก็เปิดโอกาสให้ผู้ถูกกล่าวหาพิสูจน์ข้อเท็จจริงอย่างเป็นธรรม
ครับ อืม ครับ
นะครับอันนี้คือความโปร่งใสในการดำเนินงานนั่นเองนะครับ
ครับแล้วในเรื่องของตัวชี้วัดการดำเนินงานล่ะครับท่านเอาตรงไหนมาเป็นการวัดผลครับ
ส่วนมากเราก็จะดูสถิติคำร้องว่ามีคำร้องเรียนมาเท่าไหร่แล้วก็เราก็มาประเมินเราจะมี บอกว่ามีเรื่องร้องเรียนเข้ามาสู่ เดือนนี้เท่าไหร่จำนวนนี้เท่าไหร่เป็นเรื่องประเภทใดนะครับหรือส่วนมากก็ช่วงที่ผมมาก็จะไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมี ในเรื่องการร้องเรียนเรื่องรับสินบนหรือทุจริตยังไม่ปรากฏเท่านะครับที่เป็นข่าวก็จะเป็นของสหกรณ์นี้แยกต่างหากจากสำนักงานนะครับก็จะมีองค์กรต่างๆครับ
ครับ
ครับ
อืมครับ
แล้วก็สหกรณ์นี้ผู้ที่ถูกกล่าวหาก็เป็นลูกจ้างไม่ใช่เป็นข้าราชการครับครับ
อ๋อครับ
อืม
ก็มีการแต่ก็อยู่ในชั้นสอบสวนตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่นะครับ
ครับ
ครับ
ครับก็อยู่ใน
ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยปปช.ก็เคยชี้มูลว่า ในการเกี่ยวกับเรื่องการทุจริตเกี่ยวกับการโครงการสัมมนาที่ไปจัดนะครับแต่ก็ มาลงเสนอให้สำนักงานท่านไต่สวนแล้วก็สำนักงานก็ลงโทษไปแล้วนะครับย้อนหลังไปหลายปีครับ
ครับ
แล้วก็ผมเองก็มีคำสั่งที่ต้องที่จำเป็นที่ต้องให้เขาออกไปนะครับในส่วนนั้นซึ่งก็ไม่สบายใจครับเพราะผู้กระทำในตรงนั้นก็น่าเห็นใจเพราะเขายังเป็นข้าราชการใหม่อยู่ในช่วงนั้นครับ
ครับ
อืมครับซึ่ง
เราต้องสร้างให้บุคลากรของเรามีภูมิที่จะต่อสู้กับเรื่องเย้ายวนต่างๆการใช้อำนาจที่ไม่ชอบต่างๆครับในส่วนนี้สำนักงานเน้นมากครับเพราะเราก็เน้นในเรื่องของคุณธรรมต่างๆที่ต้องทำนะครับเราได้รางวัลคุณธรรมต้นแบบนะครับตั้งแต่ปี64ถึง67นะครับเราได้รางวัลจากองค์กรคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมนะครับแล้วก็องค์กรต้นแบบโดดเด่นในปี66
ครับ
65 ITA ของปปช.เราก็เคยได้รับนะครับในส่วนนั้นครับ
ครับ
ครับ
คือมันเหมือนกับว่า มันอยู่ที่ใจครับอยู่ที่ใจของเราว่าเราจะทน มีการสร้างสำนึกให้บุคลากรของเราได้มากน้อยเหมือนเพียงไรเหมือนกับที่บอกครับว่าที่บอกว่าสุจริตคือโล่ป้องอาจแก้วกลางสนามถ้าเรามั่นใจว่าเราสุจริตแล้วก็ไม่ต้องไปกลัวสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับครับ
ครับนี่ก็ต้องยึดตามหลักต่างๆนะครับความรู้เนี่ยเรา
อืม
ครับครับ
ก็ต้องให้ความรู้กับบุคลากรในองค์กรว่ามันมีกฎหมายข้อนั้นข้อนี้แล้วก็แนวทางการปฏิบัติที่ถูกต้องนะ
ใช่ครับ
ครับ
ครับตามกระบวนการและขั้นตอนกฎหมายและที่สำคัญคือจิตใจของเราอย่างที่ท่านบอกนะครับจิตใจของเราเนี่ยจะต้องเป็นหลักแล้วก็ทนต่อสิ่งยั่วยวนต่างๆไม่ให้กระทำการทุจริตแล้วก็ประพฤติมิชอบนะฮะ
ครับ
เรื่องของการ ร้องเรียนเนี่ยนะฮะเห็นว่าระยะเวลาดำเนินการก็มีด้วยใช่ไหมฮะว่า
มีครับส่วนมากจะมีกรอบ
เรายื่นวันนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเตะถ่วงไปปีหน้าอะไรแบบนี้ใช่ไหมมีระยะเวลาใช่ไหมฮะ
ครับ มีครับมีกรอบไม่ครับมีกรอบกับเดินงานอยู่ครับส่วนมากก็จะมีกรอบเวลาที่ดำเนินการเป็นแต่เรื่องซับซ้อนต่างๆนะครับครับ
อืมครับ
ครับ
อดีตเลขาท่านหนึ่งท่านเลขาพิทูล
ฮะ
ผู้มีรัตน์นะครับท่านเคยบอกผมว่า
ครับ
ผมคุยกันเรื่องทุจริตท่านบอกว่าท่านไม่เคยกลัวเลยเรื่องทุจริต
ครับ
ท่านบอกว่าคุณจะทำยังไงมันก็ต้องแดงขึ้นสักวันหนึ่ง
อืม
ครับ
ท่านมั่นใจว่าคนทำผิดเนี่ยมันต้องมีหลักฐานปรากฏนะครับไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้หรืออนาคตหรือกี่ปีมันก็ต้องปรากฏครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคืออย่าไปทำนะครับอย่าไปทำสร้างให้เกิดขึ้น
ครับ อืม
เหมือนกับที่ท่านรองวิษณุเคยพูดนะครับสุทธิอสุทธิปัจจตังบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์เนี่ยรู้ด้วยตัวคุณเอง
ครับ
นะครับว่าสิ่งที่คุณทำมันเริ่มจากถ้าไม่คิดจะทำแล้วมันก็เรื่องทุจริตนี่มันก็ไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ครับ
ท่านเลขาครับ
อืม
สุดท้ายฮะ การทำงานทุกวันนี้ฮะต้องเจออะไรกันบ้างมีความท้าทายในการทำงานยังไงบ้างครับเนี่ย
ครับก็มีความท้าทายครับก็ลักษณะที่ส่วนหนึ่งก็ ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในรัฐธรรมนูญนะครับความเปลี่ยนแปลงในกระแสของสังคมเราต้องยอมรับนะครับเหมือนกับที่เป็นข่าวเห็นไหมครับ
ครับ
ไอ้ร่างไอ้งบประมาณของสำนักงานนี่ยังไม่เข้าวาระหนึ่งเลยมีการตรวจสอบเบื้องต้นแล้วครับเพราะฉะนั้นสำนักงานต้องพร้อมที่จะรับต่อความท้าทายการตรวจสอบทุกรูปแบบนะครับถ้าเรามั่นใจในกระบวนการแล้วสิ่งต่างๆมันเราก็สามารถดำเนินการไปได้อย่างถูกต้องครับ
ฮะ ครับ
คือสังคมในปัจจุบันนี้มีการตรวจสอบที่สูงมากนะครับถ้าเราคิดดีทำดีแล้วก็ผลมันก็จะออกมาที่ดีการตรวจสอบเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นครับเราต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นต่างๆหากมีข้อผิดพลาดแล้วก็ต้องไปสู่กระบวนการของข้อผิดพลาดแต่ดีที่สุดคือป้องกันอย่าให้เกิดนะครับ
ครับ ครับวันนี้ทางรายการครับขอบคุณว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาพัทธ์สุขนันท์เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเพียงสูงครับ
ครับขอบคุณครับยินดีครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ